พาพี่น้องมาเบิงหน่อไม้เลี้ยงเนาะ จักเลี้ยงบ่เลี้ยงล่ะข้าเจ้าพาเอิ้นจักแม่นหน่อไม้อิหยัง ปลูกไว้ตามธรรมชาติคือเก่า คำว่าเลี้ยงนี่จักเลี้ยงแบบใดบ่ฮู้ ข้าเจ้าพาปลูกพี่น้องทางสกล ทางอำเภอน้ำอุ่นเพิ่นฝากต้อน บ่จำเป็นต้อง เอาต้นพันธุ์ไว้หลายลำเนาะพี่น้อง สับออกไปเลย ขึ้นน้องคือเก่าพี่น้อง จงต้นต่อแม่พันธุ์ไว้แค่นี้แหละ ไม่เป็นไร เกิดนอคือเก่าเบิ่งเอา พี่น้องเอ้ย นอตุกปุกติกปิก บ่ตายพี่น้องมีแต่สีแท่งนอขึ้นมา เบิ่งแน่ แบบนี้ขึ้นโค่นแล้วต้องเอาดินใส่เรื่อยๆ โอ้ยสับปะรังเคเอ้ยเยอะอะยะ หลายอันหลายอย่าง สลีห่างอีแตกเก่า พี่น้องเอ้ยจังอีหยังเอ้ยเยอะอะยะ ของเก่านั่นเองพี่น้อง หน่อไม้นี่จังบ่เก่าขึ้นใหม่เรื่อยๆ กินดูดู ซับดูดูก็ขึ้นดูดูมึงเด้อพี่น้อง อืม บ่จำเป็นต้องเอาไว้ก่อใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยัง ขึ้นได้ดีคือเก่า เบิ่งแล้วบ่ดับแนวแน่นอน แต่เสียที่ อยู่ตรงที่ ใส่ประโยชน์ของลำไม้ไผ่นี่ คือสิบ่ค่อยนั่นปานใดดอก ทางใส่ผลประโยชน์ทางลำก็หันไปหาหน่อไม้ไผ่สองไผ่บ้านเฮาเนาะ อันนี้เพื่อไว้กินหน้าแล้งก็มีได้กินคือเก่า เอาละพี่น้องจบ เรื่องนอนอ เรื่องนอนอก็คือเรื่องหน่อไม้จบกันซ้ำนี่จ้า